วันนี้คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกแปลกตานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามาทำการทดลองนอกสถานที่นะครับวันนี้เรามีการทดลองสนุกสนุกก็คือเรื่องของการเก็บลายนิ้วมือแฝงผมก็มีแก้วอยู่ใบหนึ่งนะครับซึ่งผมได้พิมพ์ลายนิ้วมือของผมบนแก้วใบนี้แล้วคราวนี้เนี่ยตอนนี้เรามองดูอาจจะไม่เห็นแต่เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าผมจะสามารถที่เก็บลายนิ้วมือตรงนี้ได้อย่างไรก่อนอื่นนะครับก็ต้องเตรียมถุงมือไว้ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ลายนิ้วมือของผมนะครับปนเปื้อนกับลายนิ้วมือที่อยู่บนแก้วนี้นะครับคราวนี้นี่ สิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปก็คือกระดาษนะครับ ผมเอากระดาษสีขาวเนี่ย เตรียมไว้เพื่อที่จะมาเก็บลายนิ้วมือ หลังจากที่เก็บบนแก้วเนี่ยก็จะมาแปะบนกระดาษสีขาวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผงนี่นะครับ ผมมีผงคาร์บอนซึ่งได้จากการฝนไส้ดินสอกับมีดนี้นะครับเราก็เก็บผงคาร์บอนได้อย่างง่ายๆหรือเราได้จากการฝนผงถ่านก็ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คราวนี้วิธีการนะครับก็คือว่า เราหาวัตถุที่เราอยากจะเก็บลายนิ้วมือนี้นะครับหลังจากนั้น เราก็เอาผงคาร์บอนนี้นะครับโรยบนวัตถุนั้นนะครับดูนะครับ ค่อยๆโรย แล้วก็ ค่อยๆ เป่า เห็นว่าลายนิ้วมือก็ปรากฏแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเราอาจจะใช้แปรงตรงนี้นะครับปัดปัดในส่วนที่สกปรกรอบๆนี้ออกแต่อย่าให้โดนลายนิ้วมือนะครับ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นลายนิ้วมือปรากฏอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีสก๊อตเทปซึ่งเราก็เตรียมไว้ ตัดมาความยาวประมาณสัก สามสี่ นิ้วนะครับค่อยๆแปะลงบนแก้วนี้ ดูนะครับ แล้วก็เก็บลายนิ้วมือนี้ไว้ตรงนี้ต้องค่อยๆทำนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ค่อยๆลอกออก เห็นนะครับว่า ผงคาร์บอน แล้วก็ลายนิ้วมือนี้นะครับก็จะติดขึ้นมา เมื่อเราได้เก็บข้อมูลนี้แล้วนะครับเราก็มาแปะบนกระดาษ คราวนี้เองเราก็ได้ ลายนิ้วมือที่เราอยากจะเก็บไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่บางครั้งเราอาจจะเห็น ตำรวจนะครับเก็บลายนิ้วมือของอาชญากร ก็ทำแบบวิธีการอย่างเดียวกันเลยนะครับ ลองไปทำดูที่บ้านสิครับง่ายนิดเดียวเองครับ รอยลายนิ้วมือจะเกิดขึ้นเมื่อมีการจับสัมผัสวัตถุ เราเรียกว่าลายนิ้วมือแฝงหรือว่า latent fingerprint นะครับพอเป็นลายนิ้วมือที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า หรือว่ามองเห็นได้ไม่ชัดเจน รอยลายนิ้วมือเกิดจากเหงื่อและก็ไขมันที่อยู่บนเส้นนูนของนิ้วมือนะครับ คุณภาพของลายนิ้วมือแฝงจะขึ้นอยู่กับชนิดของพื้นผิววัตถุ ลักษณะการจับวัตถุ ปริมาณของเหงื่อไขมันและสารประกอบอื่นๆที่อยู่บนเส้นนูน รวมถึงสภาพอากาศด้วยครับ การเก็บหลักฐานลักษณะของลายนิ้วมือแฝงนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งเพื่อจะให้รู้ว่าใครเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์อะไรมั่งนะครับ คราวนี้เนี่ยฝ่ามือฝ่าเท้าแล้วก็ลายนิ้วมือของเราเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แม้แต่ฝาแฝดที่เกิดจากไข่ใบเดียวกัน แล้วก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะครับ